จะอธิบายความสำคัญของคำว่าหลังคาอยู่ค่ะ ผู้ติดตามนั่นแหละค่ะ <laughs> นี่คุณจะรีบบอกก็ไม่ได้มีอุตส่าห์จะบอกใบ้น้องเขาอยู่ ให้น้องเขาคิดหน่อยสิคะคุณพี่บักทันขา <laughs> วิกกี้อุตส่าห์จะสอนเด็กนะ ให้เขารู้จักคำว่าบ้านคำว่าบ้านที่จะมั่นคงถาวร มันจะต้องมีโครงสร้าง แล้วสิ่งที่สำคัญของโครงสร้างบ้านทุกร่าง <laughs> บ้านทุกบ้าน มันต้องมีเสา มีโครงสร้าง มีทุกอย่างค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดต่อให้เสาดีแค่ไหน พื้นดีแค่ไหน ถ้าไม่มีหลังคานะคะ ทุกคนค่ะ เปียกค่ะ ร้อนค่ะ หนาวค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นหลังคาต้องมาก่อน เห็นไหม เห็น อุ๊ย อะไร อร่อยค่ะ อร่อย อุ๊ย นี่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  คุณมาพอดีเลยอันนี้นะคะ Lady Cantaloupe เลยค่ะ กินเลยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย วันนี้นะคะ วิกกี้เป็นอาหาร เขาเรียกว่า fruit salad fruit salad นะคะ อืม ขอบคุณนะคะ อืม ก็ไม่พูดจริงๆ แล้วก็มีนี้ด้วยค่ะ จะหมดอยู่แล้ว แล้วก็เหลือไว้อยู่นะคะ ขอบคุณนะคะ วันนี้หูย ไม่มีตอนใหม่ๆนี่เต็มจานเลยค่ะ จานนี่ใหญ่มาก เดี๋ยวขอขออนุญาตจามก่อนนะคะ <coughs> No <coughs> Excuse me Oh dear. ถ้าถ้าเวลาจามนะคะ ถ้าเวลาจามตอนทานอาหารหรือต่อหน้าธารกำนัล มันมีอยู่สองคำที่คุณจะต้องพูด คือ pardon me pardon me ก็คือขอโทษนะคะ หรือว่าขอโทษแบบไม่ได้ตั้งใจมันจามอ่ะ มันจะไปโทษก่อนไม่ได้ต้องจามแล้วขอโทษนะคะ หรือว่า excuse me pardon me นะคะ pardon me อายุเท่าไหร่ละคะ อุ้ย อายุรุ่นนี้นี่ต้องเป็นรุ่นเขาเรียกอะไรนะคะ รุ่น เอ่อ รุ่นอะไรนะคะ คุณบักทันคะ สรรพสรรพสิ่งในโลกเพื่อคุณกันสำคัญทุกอย่าง สำคัญทุกอย่างค่ะ แต่เรียงลำดับความสำคัญให้ถูกต้องด้วย มันสำคัญทุกอย่างอะ บ้านไม่มีเสาก็อยู่ไม่ได้ บ้านไม่มีพื้นอาจจะอยู่ได้ ไม่มีเสาไม่มีโครงหลังคาอยู่ไม่ได้ อายุห้าขวบเหรอคะ น้องเขาอายุหกขวบค่ะ น้องน้องเมย่านะคะ แต่วิกกี้อายุห้าขวบค่ะ เพิ่งเพิ่งห้าขวบ ห้าขวบเศษๆค่ะ คือถ้าน้องออกเสียงไม่ได้น้องต้องต้องหัดออกก่อนนะคะลูก สมมุติว่า อันนี้ใช่ไหมนะ เราต้องออกว่า dragon dragon คือถ้าเป็นคำที่มันมีสองคำอ่ะ ต้องต้องหนักเสียงข้างหน้า เขาเรียกหนักเสียงข้างหน้าใช่ไหม สมมติว่าเหมือนคำว่า lemon ใช่ไหมบ้านแล้วก็ lemon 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 แต่จริงๆแล้วเขาต้องเรียกว่า lemon lemon ถูกไหมคะ อย่าเป็น lemon นะคะ lemon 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 โอเคนะคะ น้องน้องเมย่าขาอยู่ใช่ไหมคะลูก lemon ถ้าเกิดเป็นสมมติว่าคันนี้บ้านเราก็คงเรียก pineapple นะคะ pineapple โหถ้าพูดอย่างนี้คุณลูกหัวเราะคุณแม่ใหญ่เลย เวอร์ชันคุณแม่อะแต่อันนี้มันจะต้องเป็น เขาเรียกว่าขึ้นเสียงสูงอันที่สอง pineapple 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 โอเคไหมคะ เมย่าห้าขวบแล้วคะทำไมพี่หน้าทำไมถึงหน้าแก่จัง อุ้ยพี่ไม่ได้ห้าขวบ พี่ว่าหนูอะเมย่าห้าอุ่นอุ้ยเมย่าหกไม่ใช่ห้าขอโทษด้วยค่ะเมย่าจำผิดจำผิด เมย่าห้าขวบ แต่คุณป้าเนี่ย fifty plus แล้วนะคะ fifty plus คนดีสีสยาม เอ้าโตเกียว เมื่อวานผู้ชายมาถามหาโตเกียว แสดงว่านางมาอยู่ไม่ลงมาใช่ไหมใช่ไหมโตเกียว ผู้ชายมา ผู้ชายมาเมื่อวานถามโตเกียวอยู่ไหน <laughs> มาเห็นผู้ชายแล้วไม่ลงมา โตเกียวเขาถามแม่โตเกียว ขอโทษนะคะ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่ง